ไปชังลิ้นนั่งลิ้นน้ำกันมือจังหายแล้วก็หายมัน นอนลิ้น เอาแม่คอยไล่
อืม อืมเห็นคำนะ
อุ้ยน้องอ่านใจบอกวะโอ้ โอ้ แต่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 
<laughs>
เบิ่งเบิ่งคนนี้เบิ่ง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 คนนี้ โอ้
กายน้อง มาไปบ่บ่ไป บ่บ่ไป
หยุด
มึงกับน้องที่ซ้ำกันแล้วพี่
เสียงกระดูกยังบดเลยเมื่อกี้
เสียงกระดูกน้อง
น่าจะเป็น น้อง ดูเอา
จุ๊บจุ๊บน้องหน่อย จุ๊บน้องหน่อย จุ๊บท้องน้องหน่อย ปูด เป่าท้องน้อง
น้องเพลงเอาน้องน้องเพลงเอาน้องมาแพ้ดอก
เป่าท้องน้องปูด น้องกระโดด
ทั้งเท่
เธอลงมาหน่ะน้องเธอมาหาทางออก เลยที่พูด เอ้า เพลงไปจิ้มท้อง เอ้า
โอ้
น้องเพลงอย่าทำน้อง
น้องเสียห้า เอา
เอา <laughs> สิตายบัด
อืม
เอา no no no
เอาเอากัน น้องก็หัว
น้องก็คัก
ก็ขี่เบอร์เลย อ๋อโอ้ยน้องเลย อืม
ปาก ห่วงน้องอาปาก
อืม อืมน้องจนเบิ่ง เดาว่าจะ
อย่าท้วง
เดาจะบ่ถูกเลย
อืออย่าไปท้วง
อืม บางเทื่อมันก็บ่เฮ็ดแฮง แต่ว่าแม่ เพิ่นก็หายไปเลย หายไปแล้ว
มันบ่พอปวดนะคะ
อืม
มันไปหมดแล้วสมอง มันสงสัยมันล้มมันหัวกระแทกหลายมันเลยไปหมดสมอง มันสมองเลยล้วน
โอ้ อืมอ่ะโอเค